สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องประดาพาออกทุ่งหาเนาะอยู่เนาะกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปรุ่นน้ำประดาค่ะ สีนี้ยังไงประดาหาบ่ค่ะพี่น้องแดดแดดค่ะ แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย ต้องทงหาเนาะอยู่เนาะกินน้ำประดาจ้า นี่พาไปหาเนาะอย่างเนาะกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งทงเบิ่งทามีน้ำมีในหมองใดก็หากินเนาะค่ะ แดดก็แดดแดดค่ะพี่น้อง เขาหนาแรงหนาฮ้อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะเบิ่งหัวเบิ่งควายน้ำค่ะ ไปค่ะลุยน้ำกันจ้า เบิ่งปลาขอนกันค่ะพี่น้อง ปลาบวกเก้าที่ปลาดามาเอาเนาะค่ะเนาะ ยังหลงเหลืออยู่ งุ่มค่ะงุ่ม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  ค่ะ สิมีไข่บ่ ยังเหลืออยู่เอ้ายังมีปลาบอนอยู่ บอนจับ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 อยู่ นั่น ปลาบอนนี่ค่ะพี่น้อง ถุงมือก่อน โอ้ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ ปลาเข็งกับมี ปลาดุกกับมีอ่ะ โอ้ยเต็มอยู่ หลายหลายพี่น้องหลาย อืมอืม อืมค่ะ วิ่งเขาวิ่งเขาวิ่ง เขาวิ่ง ค่ะพี่น้อง นี่ อะไรที่ว่าเปลี่ยนออก ค่ะพี่น้อง ว้า ไปชิงแต่แม่งามๆ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ปุ่นปลาเข็งแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง อืมอืมอืม ไหนค่ะ อีกปนใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย อืมอืม คู่นะหลายคัก อุ้ยจ้ะ โอเคค่ะ อุ้ยตัวไปเค็งไหมคะพี่น้อง เค็งมันมันค่ะ กระโดด อืม หอยหอย หอย งมหอยเด้อพี่น้อง งมหอยจูบ งมหอยจูบไปอ้อมจ้า หอยจูบหน่วยงามงามค่ะพี่น้อง อุ้ย จับเป็นน้ำใหม่หลายหลาย เดินทำไม หอยหลายหลายพี่น้อง ต่างประดาเคยมาเอาเนาะค่ะ โอ้ยหอยหอย อืม โอ้ โอ้ยโอ้ย ล่วงหมด ล่วงหมดล่วงหมด หอยจับอยู่น้ำงาใหม่ ลูกใหญ่ๆ นี่โอ้ย น้ำคัก งมหอยงมหอยจ้า มาอยู่ลึกโอ้ยปลาปลาปลา โอ้มันหอยค่ะพี่น้อง ทำไมอ้วนอ้วน อุ้ยอากาศร้อนๆมาเล่นน้ำนะจ้ะ ครับ เป็นไงคะเป็นไงพี่น้อง อ้วนๆเลย อ้วนอ่ะ <laughs> พี่ออมจ้า น้องค่ะ <laughs> เมื่อยแล้วค่ะ ไปหันกลับกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ป้าดามาพอดสางเพิ่นสาใหม่ๆเนาะค่ะน้องป้าดาลงไปเก็บ ป้าดาลงไปกลับติดเก้าเพิ่นค่ะพี่น้อง ปลาดุกปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ประมาณสองสามโลค่ะพี่น้อง ค่ะ ปลาคอใหญ่ตัวบักใหญ่เลย <laughs> หอยค่ะหอย หอยปลาดา เดี๋ยวเราไปเสียน้ำแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำไปขึ้นนึงเดี๋ยวค่อยมาอ้อมค่ะพี่น้อง เวลาเติมอยู่ค่ะ ไปกลับที่เก่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ว้าว นี่ประมาณสองถึงสามโลได้ค่ะพี่น้อง คุณ ปลาขใหญ่ ตัวเกือบโลเลยค่ะ <laughs> หลายคนค่ะกลับแล้วค่ะพี่น้องไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจเลยค่ะแดดฮ้อนแฮง ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย นั่นแหละค่ะกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ แบตก็สิหมด กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
รอดแล้วรอดแล้ว
<laughs> ให้น้ำไปกิน
ได้หลายบ่เวลา
หลายๆอยู่
นั่น ผู้ใดไปจับเนี่ย
อันอันสมพองนี่เห็น ไอ้เนี่ยก็
ว้ายปลาเข็งบ่ ปลาเข็งไงบ่
คอ ปลาคอปลาคอ
โอ้
นี่เห็นไปคู่นึง
เออมันสิมาเบียดเป็นกูตัว
งามค่ะพี่น้อง
หน้าพอวิรัตไป ได้กูหนึ่งวิสบักละโล
กูน่ะหมักลายเลย
กินลงไป
ปลาดุก อื้อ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 
เอาออกไปกอไผ่
ฮะ
กอไผ่เอาออกไป
ก็ไปหัวเก็ดปล่อยหันมันบ่ไปใส่เลย
อุ้ย เอา นี่จะเอากอไผ่ลงอยู่
<laughs> หลายค่ะพี่น้อง นี่ปลาค่ะพี่น้อง ปลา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  ไม่หลายอยู่ค่ะ ตัวใหญ่สองตัวบักใหญ่ค่ะพี่น้อง สิบสี่เขาคนน้ำเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็น อุ้ยปลาดุก โอ้โอ้ได้หลายค่ะ ตัวนี้ก็เป็นปลาเค็งนะคะ เข็งปลาเข็งปลาเข็งนี่ค่ะบ่หอยปลาดางม ไปอ้วนอ้วนกับพี่น้อง นะตรีจิลีอยู่หน้าตัน เดี๋ยวแช่น้ำไปแต่ สามคืนอีกคืนนึงเนาะค่ะเนาะให้เขาคายดินออก อืม คมใหญ่หนึ่งค่ะ เข็ง ปลากระดี เพ่ ปลากิน <laughs> อืม นะในแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ในทุกห้าอย่างเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าดาบ้านทุ่งเลยนะจ้า พอกันคลิปไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ